ได้ไล่ตุกแล้วได้ผู้สาวตักนะ เบิ่ง 1 2 3 4 5ได้5ตุกแล้วเนาะ ลองกินให้เบิ่งเด้อ ลองกินให้เบิ่งจริงเสือนะ ฮะกินให้เบิ่งนิดนึงดู <laughs> ให้ผู้สาวกินให้เบิ่งก่อน เอ้าบ่กินซ้ำ <laughs> ตัวละเต้ เอาไปต้มเต้บ่ต้มเลยอ่ะ บ่ต้มแท้ๆ เอากินตุกน้อยเบิ่งก่อน <laughs> โอ้เต็มทุ่งเลยเนาะวันนี้ อ๋อวันนี้กลับแล้วเต้วันนี้ สาวขี้อายเนาะกลับบ้านเนาะเดี๋ยวนี้ก็ โอเคนั่นเพื่อน นี่จะเป็นบอลที่ว่า ตักน้ำไว้ใช้ไว้กิน น้ำก็เขาจะเอามาตักเลยบ่มีการต้มเลยตักแล้วไว้กินแล้วเนาะ เขาเจ้าว่าเชื่อมันว่าสะอาดแล้วซั่นนะ ถ้าว่าเขาเจ้ากินนี่เจ็บท้องบ่เขาเจ้าก็บ่เจ็บ บ่มีอาการหยังเนาะกินนะ <laughs> โอเค นี่ก็เป็นวิถีชีวิตของชาวบ้านเนาะ คลิปที่แล้วเขาก็มาถ่ายเทื่อนึงเนาะ แต่ว่าถ่ายทึกอัน เขาเจ้าแบบ เด็กน้อยเขาแก้เครื่องอาบน้ำนะก็เลยว่าทึกแบนออกไปคลิปนึง คลิปนี้ว่าบ่ฮู้สิทึกแบนตื่มหรือบ่เนาะ นี่เป็นผู้สาวเริ่มเมียเขาบ่ฮู้ได้ย่างไปนี่ <laughs> โอ้บ้านน้ำเลียนนี่ผู้สาวงามหลายเด้อเพื่อน พอแห้งเลยเดี๋ยวมาค่อยๆนะผู้สาวมาตุ่มน้ำเนี่ย เดี๋ยวไปสัมภาษณ์ผู้สาวกัน ไปใส่ผู้สาวนะ
เก็บผัก
ฝากเสื้อสัมภาษณ์ก่อน ซื้อยังกัน
ซื้อโม
ซื้อโมนี่ดู
วันคำ
ลืมแล้วเนี่ยคิดออกแล้วเดี๋ยวฟังก่อน เข้าไปทำกันเธอนึงเหรอ
แม่นเลย
ทำน้ำเหรียญทำเนียงน้ำหาง
แม่น
มื้อนั้นไปเบิ่งแล้วก็เห็นคลิปเก่า จริงจื้อ
นี่
ซื้อยังซื้อแทน
วันคำ
ซื้อวันคำไปใส่เดี๋ยวนี้
ไปตักน้ำ
ตั้งน้ำไปยัง
ไปตักน้ำไปกินตัว
คือว่ากินน้ำซะนะ
กินละวะ
<laughs> บ่กินก็ได้ที่น้ำมัน
กิน
ไปเบิ่งผู้สาวตักน้ำตื่มซะบ่เนาะ ไป เบิ่งผู้สาวตักน้ำบัดนี้ <laughs> ว่าสิกลับตัวเองผู้สาวมาตักน้ำตื่ม สาวบ้านน้ำเลียนนี่มีสาวงามหลายเนาะ เป็นไข้ดีเลยเจ็บคอดีเลย <laughs> ไปไปเพื่อน <laughs> จะให้ไปตักน้ำตักให้เบิ่งเด้อ กินให้เบิ่งพร้อมเด้อ
กินก็กินตักมันซื่อ
มาปะ เดี๋ยวกินให้เบิ่ง ฮะถ้าจะกินให้เบิ่งนะ
ๆบ่กิน
กินให้เบิ่งก่อนอ๋อ ฮะ นี่เป็นสาวไม่ลืมซื้อแล้ว
ดูว่า
ฮะ วันคำ นี่สาววันคำนั่นนะ นี่เป็นสาวโมะ ตักไปกิน <laughs> สาวนะอาย กินให้เบิ่งนิดนึงก่อน
โง่หลังต้องกินเหรอต้องกิน
เอาไปกินแท้ๆได้ไหมนะ เออไม่ได้แท้ละบ่ตัวได้ บ่ต้มเนาะ ฮะผู้สาวนี่ก็บ่เรียกบังกรก็เทื่อ สำนี้ตักน้ำน่ะ
ตอนนี้
คือบ่ตุกใหญ่มาปะนี่
บ่มีใครกินตักน้อย
ตุกใหญ่มาตักได้หลายเนาะ
ก่อนเก็บผักก่อน
ที่ใส่เก็บผัก
ต้น
ไก่บ่
ใช่
โอ้ไปนำบ่ได้แล้วซั่นน่ะ
โอ้ใช่ลง
นี่
โอ้ยลงนี่ ขายเนี่ย
ผู้สาวไปเก็บผักแล้วตอนนี้ อ่ะตอนนี้ก็กำลังย่างกลับนะ ผู้สาวนะอาย โอเคเพื่อน เจอกันใหม่คลิปต่อไป